กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดจ่อยคนเดิม ขอลดเสียงก่อนครับ ดังเกิน ก็ มาซื้อฟรีสปินอีกแล้วนะครับ วันนี้ ทุนน้อยหน่อย 2,000 ค่าใช้จ่ายเยอะครับ ช่วงสิ้นเดือนไม่ไหวจริง ไป เปิดแรก 560 ก็ดูกันยาวๆครับ Sweet Bonanza ของ Pragmatic ย้ายค่ายกันบ้าง เดี๋ยวเบื่อกัน 15คูณ3ไม่เท่าไหร่ครับ ว้าว 1ว้าวแล้ว2คูณ25ว้าว องุ่นจ่ายอยู่ครับ แตงโม สวย อะไรจ่ายอยู่แอปเปิลสวย คูณ8 big win ไหม ไม่เท่าไหร่ครับ100เดียว เปิดนี้น่าจะเจ๊งว่ะ คูณ15ไม่เท่าไหร่ โอ้เจ๊งครับ เปิดแรกก็เล่นกูซะ ไอเวน ดูกันไปยาวๆเปิด2คูณ50เฮ้ย แล้วดูมันจ่ายลูกพีชแล้วคูณ7ไม่ได้อะไร ตัวคูณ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 เพิ่มอีกตัวคูณตัวคูณตัวคูณสวย big win ครับ ดอกนี้442 บาท จัดไป ก็ยังไม่ได้ทุนคืนเลยแต่น่าจะไม่เจ๊งนะครับ เปิดนี้ถ้าเจ๊งก็เกินไป คูณ25คูณ4คูณ29เฮ้ย คูณ49โอ้เอ็งไม่จ่ายค่าอีกหน่อยวะ ไม่เป็นไรครับ สวยๆไป ได้ทุนคืนรอบที่แล้วอยู่ โอ้พอจ่ายมาอย่างนี้มันก็เบ้าสะบัดเลยเฮีย ขออภัยในคำหยาบนะครับทุกคน ไปซ้ำไปอีกดอก รอบนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกรอบหน้าผมเทเลย ดูดิ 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 ดูมันทำกับผมดิ ว่าวไหม ยังไม่ว่าว คูณ29คิดสภาพ ไม่ได้อะไรครับอย่างนี้ กดข้ามแม่ง โอ้สภาพคูณ10 10 บาท14 บาท โอ้ ว่าวอีกไหมหมุนสุดท้ายไม่ว่าว กล้วยองุ่นองุ่นองุ่น องุ่น ตัวคูณเพิ่มตัวคูณเพิ่มคูณเพิ่มสวย คูณ24ไป โอเค เฮ้ยแต่รอบนี้มันจ่ายว่ะ ผมไม่กล้าเทเลยว่ะทุกคน เทดีไหม1,100แล้วกันไป <laughs> จะมาไหลอะไรเนี่ย คูณ20ไม่มีตัวจ่ายกล้วย กล้วย75อย่าลืมนะครับไม้นี้เราซื้อ1,100นะ ขาดอีก800โอ้ กล้วยมา โอ้ ขาดอีก701 บาทนะคูณ20องุ่นองุ่นสวยอะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้ย เองก็ไม้ค่าน้อยเกิน ว้าว ว้าวหมุนสุดท้ายว้าวไหม ก็ยังว้าว เทแม่งเลยแล้วกัน ผมเทเลยแล้วกัน จบไป ผมร้อนละ เชี่ยแม่งคือจะจ่ายก็ไม่จ่ายดีๆสักที ขออภัยในคำหยาบนะครับทุกคน คูณ16ไม่ไหลต่องี้ไม่ได้อะไร กล้วย คูณ20เฉยๆนะครับ คูณ22พอได้น้ำได้เนื้ออยู่ สวย มาอย่างงี้ค่าทุกรอบหน่อยดีวะ เออ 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 ยังเข้าอยู่ เฮ้ย คูณ25สวยครับดอกนี้ คูณ35แค่นั้นแหละเอง แค่นั้นแหละ เซนเซไปครับ มันก็แค่นั้นเองก็จ่ายให้มาแค่นั้นเอง bet น้อยๆไม่อยากจ่ายเจอ bet นี้ไป โดนฆ่าแล้วเองอะ <laughs> scatter เลยตัวเดียวไม่เข้า โอ้หมดไฟเหรอ เฮ้ย โอเคคูณ16 6,346ซื้อไป 2,400 นะ โอเค ผมขอตัดเศษหน่อยแล้วกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ Sweet Bonanza แน่ แน่ เออ ทีเงี้ยจ่ายดี วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับทุกท่าน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ